ย คิดถึงจริงๆ คิดถึงมากๆ อ๋อสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับน้องก้อนหินคนเดิมนะครับ วันนี้ก็ โอ้โหแบบ ผมกำลังหาเกมเล่นอยู่อะพอมาเห็นเกมพอเห็นแล้วเลื่อนมาเจอเกมเนี้ยแล้วคิดถึงมาก ก็เลยแบบ ก็เลยอัดอัดเลยดีกว่าเนี่ย เกมในตำนานเลย ผมบอกเลยถ้าคนรู้จักถ้าคุณรู้จักเกมนี้เนี่ยแสดงว่าตอนนี้คุณน่าจะ ตอนนี้คุณไม่เด็กแล้วนะ ถ้าคุณรู้จักเกมเนี่ย โอ้ตอนเด็กที่ผมเล่น บ่อยมากไปครับ ไม่พูดเยอะครับไปกันเลย โอ้เก็บกล้วย ลิงกินกล้วย เออ รู้แล้วกดเพื่อกระโดด แล้วลงยังไงอ่ะ อ๋อปัดลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยมันเหาะได้ด้วยเหรอเนี่ย ตอนผมตอนผมเล่นผมจำได้ว่ามันกระโดดได้อย่างเดียวไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้มันแบบเดี๋ยวนี้มันรอดได้เหรอ เมื่อก่อนผมเล่นผมจำได้ว่ามันแบบ ผมจำได้ว่าแบบ ผมจำได้ว่ามันกระโดดได้อย่างเดียววะ อุ้ยเดินได้ด้วย แสดงว่าเกมยังอัปเดตอยู่แล้วเนี่ย แสดงว่าเกมยังพัฒนาอยู่ แดดแดดแดด พุ่งไป โอ้ยงั้นนั่นแหละ เนี่ยเกมนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นแบบเกมเก่าๆแบบ สมัยก่อนก็จะมีแบบเล่น Subway ไม่ก็ มันจะมี Subway มี Cookie Run อะไรพวกเนี้ย เกมในตำนาน ไอ้ยผมถูกผมโหลดถูกเกมใช่ไหมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมโหลดถูกเกมหรือเปล่านะ แต่น่าจะถูกแหละมั้ง โอ้ยวิ่งร้อยสามร้อยเมตรตอนนี้ โอ้ยกล้วยมากล้วยมา ไป เก็บแล้วเราค่อยเก็บกล้วยนะไม่งั้นเราจะ เราจะโดนกล้วยงับ ไปครับไปครับ เฮ้ยขี่นกได้ด้วยเออ ขี่นกได้ด้วย เกมนี้มันไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้เล่นนาน เล่นล่าสุดคือแบบ เด็กนานแล้วอะตั้งแต่เราเด็กๆเลยผมไม่รู้ว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ เวีย ได้นกอีกแล้ว ผมพยายามจะไม่ชนในพวกก้อนหินพวกนี้นะ เฮ้ยแบบ แบบผมแบบผมตกใจนะแบบไม่ได้เล่นนานอะ นี่มันไปขนาดนี้แล้วอะ เฮ้ย แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเกิดขึ้นไวมาก อ่ะ <laughs> เอาตายแล้ว โอ้วิ่งไปสามร้อยเมตร เก็บกล้วยหนึ่งร้อยลูก แล้วก็วิ่งไปห้าร้อยเมตร โอเคเรียบร้อยค่ะ เฮ้ยไม่ได้เล่นนานที่ผมโหลดถูกเกมวะเนี่ย ผมโหลดถูกเกมเปล่าวะ นี่มัน เดี๋ยวมันเปลี่ยนไปเยอะเลยอะตอนผมเล่นแบบไม่มีอะไรเลย ตอนเล่นก็แค่แบบเกมกระโดดไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้แบบมีมีของตกแต่งมีนู่นมีนี่ให้ใส่แล้วอ่ะ อันนี้เป็นระบบเติมนะ เดี๋ยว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  เล่นอีกครั้ง รอบนี้ผมจะไปให้ไกล ตอนนี้ต้องกินกล้วยก่อน ไปครับ ปึ๊บ เออแต่ แต่รู้สึกว่า หน้าหน้าจอโทรศัพท์ผมมันมันไม่ค่อยจะดีแล้วตอนนี้ มันปัดขึ้นเป็นปัดลงอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมด ผมเรียกว่าเราโดนลังพวกนี้นะแต่เราอย่าไปโดนพวกก้อนหินก็พอกล้วยกล้วย แต่ว่าผมคิดว่าความยากก็ ก็พอพอเล่นได้นะอ้าว เอ้า ตายอีกแล้วโอ้ เฮ้ยแบบเฮ้ยวันนี้แบบเฮ้ยเราสามารถแบบแลตอน แลตอนแบบปีนเถาวัลย์ได้ด้วยอ๋อจะเป็นแบบพุ่งแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูนะ เดี๋ยวผมจำตอนนี้ผมต้องจำ control ก่อน เดี๋ยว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 ใช้ยังไง ใช้ไม่เป็น ไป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  ผมผมกดผมกดเถาวัลย์ไม่เป็นอ่ะ มันเล่นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดเถาวัลย์ไม่เป็นอ่ะทำยังไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวห้ามชนนะห้ามชน เดี๋ยวนะ control ยังไงนะ เอ้า อะไรเนี่ย ตอนนี้มีแต่ความงงและสับสน เฮ้ยผมงงไปหมดมันเกิดอะไรมันทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก อ่ะอ่ะ โอเคมามาแล้วมาละเมื่อกี้โฆษณาขึ้นอะ เล่นต่อ คือตอนนี้ผมยังงงอยู่ว่ามัน โอเคเดี๋ยวผมเวลาผมจะกลิ้งนะผมจะใช้นิ้วซ้าย เวลากดพวกกระโดดเอ้ยไม่ใช่ อ๋อ อ๋อเราไม่ต้องกดอะไรเราแค่ปล่อยมันไป โอเคผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เฮ้ยผม I understand ละ ผมเล่นถูกเกมปะวะ ผมว่าผมมาเล่นผิดเกมว่ะ ผมว่าผมโหลดมาผิดเกมเลยหรือว่ามันคือเกมนี้แหละแต่ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะผมจำไม่ได้อะ ใช่ป่ะมันใช่มันใช่เกมเดียวกันปะ น่าจะใช่แหละ น่าจะเกมเดียวกันนั่นแหละผมว่าผมว่าผมเล่นถูกเกมแล้วอุ้ย โอเคเดี๋ยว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 ผมต้องแยกประสาทก่อน เอานิ้วซ้ายปัดลงส่วนนิ้วขวาไว้ร่อนไว้กระโดด นิ้วซ้ายไว้ปัดลงโอเค ไปครับแดด โอเคจะได้ไม่พลาดนะครับ นิ้วซ้ายแล้วก็อย่าลืมร่อนด้วยบางที โอเคเริ่ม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 เล่นเป็นละเริ่มเล่นเป็นละเริ่มเป็นละตอนนี้ เริ่มได้ละเริ่มเข้าใจอ่ะ อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไป ขี่นก ให้มันแดดตอนขี่นกได้ปะ อ๋ออ๋ออ๋อถ้าเราพุ่งมันจะลงจากนกเลยโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ที่เราเริ่มเข้าใจแล้วตอนนี้มาไกลมากแล้วทุกคนตอนนี้สองพันเมตรแล้วไป เฮ้ย อ๋อถ้าเราแดดตอน ถ้าเราแดดตอนอยู่ตรงเถาวัลย์มันจะขึ้นไปบนนั้นโอเคเข้าใจแล้ว คือตอนนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก แต่เกมมันไวเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะข้างล่างคืออะไรอะ เฮ้ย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  มันไวมากทุกคน แบบเกมเกมมันแบบไวมากอะ เฮ้ยผมเข้าใจแล้วทำไมตอนเด็กๆตอนเด็กเล่นแล้วมันแบบเล่นแล้วมันเร้าใจมากเลยอะเกมมันไวขนาดนี้เลยอุ้ย กล้วยห้าร้อยอัน support เลย อย่างเงี้ย ได้กล้วยมาฟรีห้าร้อยอัน กล้วยก็เอาไปซื้อหมวกเดี๋ยวดูมีซื้อหมวกอะไรได้บ้าง เออ ไม่เอาอันนี้เลย แต่อยากได้หมวกคาวบอยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บกล้วยเพิ่มก่อน ก่อนย้อนนอ อยากได้หมวกคาวบอย โอเคโอเค เอ๊ะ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 ไปไปพุ่ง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  ผมต้องการหมวกคาวบอยเดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้เราจะลงลองลงท่อดูนะว่ามันหมวกอะไรกันแน่ ลงไป เอ๊ะปุ๊บ เอ๊ะมันทำไมผมแบบ เอ๊ะ ทำไมผมเด้งแบบเด้งเบามากเลยอะ ตัวไม่ยืดหยุ่นเลยอะ เงียบไปฮะ เอาพุ่งไป เก็บกล้วยสามร้อยอัน หรือว่าตอนเราถ้าเราหมุนเราเราพุ่งลงมันจะเด้งแรงขึ้นปะ อุ้ยใช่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 โอ้ถ้าเราถ้าเรากิ้งลงมันจะพุ่งแรงขึ้น เออเข้าเข้าเข้า เอ้า ใครจะไปรู้เราว่ามันต้องพุ่งเข้าไปโอ้โห เราต้องแดเข้าท่อนะโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมผมก็ไม่รู้เลยว่ามันต้องเดเข้าท่อโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราดีได้แน่นอนทุกคน คนอย่าเชื่อใจผม อ้าว เชื่อใจ เชื่อใจแล้วเป็นยังไงล่ะ เชื่อใจไม่ได้อะคนนี้อะ เอาไปแบบ เมื่อกี้แค่ อะอะ เออเรื่องหนึ่งครับเรื่องหนึ่ง โฆษณาเข้า นี่มาแล้วมาละ โอ้ยเนาะแต่ก็แต่ก็ถือว่าดีนะแบบโฆษณาไม่ได้เด้งรัวโอ้โหเข้าไม่ได้อะกล้วยผมไม่พอ เมื่อกี้มีท่อแบบ ท่ออะ โอ้ย เมื่อกี้ท่ออยู่แบบใกล้มากแต่ผมพุ่งไม่ skill พุ่งยังไม่พออ่ะพุ่งไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ บอนนอนนอ เนี่ยรอบนี้เราจะไม่พลาดแล้ว ตอนนี้เราได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด เนี่ยพุ่งพุ่งแล้วกระโดดมันจะไว ไหม ลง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  เดี๋ยวผมรอท่อรอไม่เจอท่อเลยอะ ผมว่าท่อมันเยอะจัง เนี่ย ตรงนี้เรื่อง ไม่เจอท่อเลยแฮะ ไป เก็บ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  ตอนนี้เริ่มตอนนี้เริ่มเข้าใจเกมแล้ว แต่ตอนนี้ผมต้องการท่อเฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่ง เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเข้าไม่ทันอ่ะ เข้าไม่ทันอ่ะโอ้ เอาได้นกมาแทนเอา เอา อ๋ออ๋อที่ผมเด้งว่าผมโดนปลาปิรันย่ากัดโอเคเข้าใจ เพราะอยู่เวลาลอยขึ้นนกแล้วมันแบบโอ้ ปึ๊บ ไป โหตอนนี้ทุกอย่างไวมากอ้าว โอ้ย คือเป็นแบบเป็นเมื่อก่อนอะทุกคนน่าจะเคยแบบเล่นหรือแบบเล่นเล่นกับน้องอะเล่นกับน้องเล่นกับพี่เดียวผัดผัดกันเล่นแบบ ผัดกันเล่นคนละตาโหแบบ สมัยก่อนนะโอ้ใช่เลยเนี่ย แบบมีมีมีเล่นใน iPad เล่นในโทรศัพท์อะแบ่งกันเล่นกับน้องอะมาละหมกบอย สมชัยโอ้ย เรียบร้อยค่ะอัปเกรดหมวกใส่หมวกแล้ว แต่ตอนนี้ผมขัดใจไปเลยผมอยากเข้าท่ออะ ผมอยากเข้าท่อให้ได้อะท่อนี้ เนี่ยโอ้เข้าไม่ได้อะผมไม่มี ผมพุ่งไม่ได้อะโอ้ โอ้ยดวงดวง ไปไปไปอุ้ยเกือบโดนจระเข้งับแล้วโอเค เฮ้ยน่าไม่ได้กินหรอก ไป เอ้า what เอ้าอย่างนี้มันเข้าได้ด้วยเหรอ เข้ามาดีๆได้ด้วยเหรอ เอาออกไป อ้าวไอ้เรียบร้อยเลย อะไรเนี่ย เฮ้ยเกมนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะจังเลยวะเนี่ย มันทุกคนแบบ ทุกคนแบบเกมนี้มันมีอะไรให้เล่นเยอะเนี่ย แต่ผมไม่ได้เล่นนานอะแบบลูกเล่นเยอะมากมีแบบมีด่านเลย ด่านเยอะมีทั้งท่อมีทั้งบนต้นไม้ เยอะซะเหลือเกิน อ๋อถ้าเราอ๋อถ้าสมมติเราเด้งลงมันจะพุ่งมันจะเด้งแรงโอเคเข้าใจ ตรงนี้เราจะไม่ลงถ้ำมาเราจะไปเราจะลงท่อ ตอนนี้เราจะลงท่อกันนะครับ โอ้ยโอ้โหโอ้ยหน้าจอ ไปปุ๊บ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  โอ้พุ่งไม่ไป ไปไปไป ไปฮะ โอ้โอ้โอ้เก็บลงไม่ได้เก็บลงไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โทษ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  เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนปลาปิรันย่าโอ้โหทำไมมัน โอ้ยอะไรเนี่ยแฟบ แฟบปี้เบิร์ดปะเนี่ย แย่แล้วโดนแย่ละ ลงไปพุ่งได้ไหมอ่ะ พุ่งได้ไหมอ่ะทำไมแดดไม่ได้อ่ะ โอ้โอ้โอเคโอเคมันแดดไม่ได้มันแดดไม่ได้ไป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  ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเร็วขึ้นแล้วครับตอนนี้ผมเล่นคลิปอยู่ ตอนนี้เราทุกอย่างไปมากเลยทุกคน ไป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  อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยผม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 พลาดสถิติตัวเองไปแล้วเมื่อกี้ เนี่ยไปตอนนี้แดดได้แล้วทุกคนเฮ้ยไปแดด เฮ้ยอะไรอ่ะ What อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันเกมมันมาไกลขนาดนี้เลย โอเคเอาถือว่า หมดเรื่องคาใจไปอีกเรื่องนึงคือตอนนี้เรามุดท่อได้แล้ว ต่อไปก็ กระโดดบนดอกไม้ แล้วก็มาเกาะนี้อีกรอบหนึ่ง โอ้ยเขาทำสิบรอบเลยเหรอ คนนอนเนาะ ไม่ทุกคนนะโหแบบผมเรากลับมาเล่นกันนะเนี่ยโอ้โหแบบ ผมแนะนำให้กลับมาเล่นนะแบบ เกมมันแบบอัปเดตไปไกลมากอะผมไม่ได้เล่นนานแล้วแบบ ผมยังหาเลยอะ เกมในวัยเด็กกับเกมในวัยเด็กเรายังได้รับความรักอยู่อะทุกคน มันช่างเป็นอะไรช่างเป็นเกียรติยิ่งนัก คุยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว แต่ทุกคนมันช่างเป็นเกียรติยิ่งนักอะได้กลับมาเล่นเกมตอนเด็กที่ตอนเด็กๆเราชอบเล่น ว่าถ้าใครอยากลองเล่นเกมก็ลองค้นหาเลยว่าเกมลิง ลิงกินกล้วยบานาน่ามังกี้อ่ะ ค้นหาเนี่ยก็เจอ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไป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  มารอบนี้เรามาที่เกาะ เรามาที่เกาะนี่ แล้ว แต่ผมได้แค่เฮ้ย เอ้า อะไรเนี่ย มันโดนปูเล่นอะ ไปตอนนี้แต้มคูณสามแล้ว ที่แบบ ทุกคนเกมนี้สนุกจริงนะ แล้วแบบอุ้ย คือตอนเด็กเล่นอ่ะก็มันก็สนุกนะพอกลับมาเล่นอีกก็แบบ มันได้ย้อนวันวานเลยนะ ไม่ว่าถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปค้นหาดูนะแบบ ผมไม่เก็บลิงก์นะแต่ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะแบบ ชื่อเกมไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเขียนเขียนชื่อเกมไว้ในคลิปแล้วกันอ่ะ โอ้ย โอ้ยมีหัวใจท้องด้วยแฮะอะไรเนี่ย โอ้ย สำหรับวันนี้ก็ ก็เรียกว่าเล่นเกมนี้ก็สนุกมากเลย ได้ย้อนวันวาน ที่สมัยเด็กเล่นกับน้อง ก็เมื่อก่อนสนุกยังไงตอนนี้ก็ยังคงสนุกเหมือนเดิมที่ผมมาเล่นนี่ไม่ได้ไม่ได้กะว่าจะมาไม่ได้มารีวิวอะไรนะผมแค่ ผมไม่ได้มารีวิวอะไรเลยผมแค่แบบเห็นแล้วคิดถึงแล้วก็อยากเล่นอ่ะแค่นั้นเลยอ่ะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะเอาชื่อเกมเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อเกมเอาไว้นะ ในในในคอมเมนต์หรือในใต้คลิปแหละ ก็เกมนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ เฮ้ย เออเกมนี้ก็ เออเออตัวตอเรียบเลยเหรอ เกมนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับจากความจากความทรงจำผมก็มันไม่ได้มาขนาดเนี้ย ถือว่าเกมมันก็ยังไปได้ไกลนะถึงแม้ว่าตอนเล่นมันจะมีอาจจะมีโฆษณาบ้างแต่มันก็ไม่ได้มีเยอะอะ ประมาณเล่นสองสามรอบมีโฆษณาทีหนึ่งอะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ มาเล่นเพราะว่า คิดถึงล้วนๆเลยไม่รู้ผมเล่นถูกเกมหรือเปล่านะน่าจะถูกเกมหรอมั้งเกมมันน่าจะพัฒนาเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองครับวันนี้ก็ลงสองคลิปเลย เพราะผมคิดว่าเอ้ยแบบลงคลิปเดียวมันน่าจะ น่าจะไม่พอนะวันนี้ก็ลงสองคลิปไปเลยไง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ตอนนี้แบบอิ่มเอมหัวใจมากได้กลับมาเล่นเกมในวัยเด็ก ถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะแล้วก็มาคอมเมนต์ว่า เกมมันสนุกเหมือนเมื่อก่อนไหม แล้วผมแล้วแบบ เกมดีขึ้นเยอะเลยสนุกเหมือนเดิม เผลอๆจะสนุกกว่าเดิมด้วย เอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีก็ ไปนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า